ขอเพื่อนๆขอมาครับ เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์รายละเอียดเชิงวิทยาศาสตร์ให้นะครับ ก็คือวิดพื้น100ครั้ง 30 วันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คอนเทนต์ที่มีบางคนเขาทำกันนะ ส่วนที่ว่า คนที่มีความรู้เรื่องออกกำลังกายนะครับ เขาจะไม่มาทำคอนเทนต์พวกนี้นะครับ มันไร้สาระนะครับ มันปัญญาอ่อนมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้นะครับว่าเฮ้ย วิดพื้น100ครั้งนะครับ มันวิดได้จริงเหรอ แล้วมันทำได้ทุกวันวันละ100ครั้งจริงเหรออ้าว แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้มันจะ perfect ขนาดนั้นเลยหุ่นดีกล้ามอกสวยมีซิกแพคอย่างสวยนะเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะครับ ก็ มีก็คือหมอท่านหนึ่งนะครับ เขาเป็นด็อกเตอร์นะครับ ต้องบอกก่อนแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้จบสายออกกำลังกายนะครับ เขาจบก็คือด็อกเตอร์ แขนงหนึ่งแค่นั้นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับก็คือสายออกกำลังกายไม่ได้มีความรู้ด้านออกกำลังกายนะครับ เขาก็คือโปรไฟล์เขาก็ลักษณะที่ว่าก็คือเขาทำธุรกิจนะครับ อธิบายก่อนว่าเขาทำธุรกิจ ก็คือเชิงพาณิชย์ขายคอร์สออกกำลังกายนะครับ ขายคอร์สออกกำลังกายแล้วก็เขานะครับ ก็เป็นเหมือนคนเราธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่ว่ามาเรียนอะไรเสริมอ่ะคุณเข้าใจไหมอย่างเช่นเราจบด็อกเตอร์จบปริญญาตรีปริญญาเอกก็จริงอ่ะในด้านสาขา วิชาแขนงนั้นๆ ของศาสตร์นั้นๆนะครับ แต่เรา ผมอาจจะจบ ก็คือของเรื่องสมมุตินะออกกำลังกายนะครับ เราจะอาจจะมีความรู้เรื่องออกกำลังกาย แต่เราไม่มีความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการนะครับ เราก็จะต้องไปเรียนนะครับ ก็คืออาหารและโภชนาการเสริมเขาก็เป็นลักษณะนั้นนะครับเขาก็คือเขาจบด็อกเตอร์แขนงหนึ่ง แล้วก็ ผมไม่อยากบอกว่าเป็นโรคอะไรเขาจบโรคอะไรนะครับ แต่เขาก็มาเรียนเสริม เพื่อที่เรียนเสริมเรื่องอาหารและโภชนาการเรื่อง ไอ้พวกไอ้ลดน้ำหนัก พวกอันเนี้ยคีโต IF พวกไอ้เครื่องมือต่างๆอ่ะที่เขาใช้ในการลดน้ำหนักอ่ะ ก็เขาก็ต้องเอาตรงนั้นนะครับ มาหากินแล้วเมื่อเขามีความรู้มากขึ้นนะครับเขาก็ทำคอร์สนะฮะลดน้ำหนัก ทำคอร์สลดน้ำหนักนะครับอ้าวคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องไอ้คีโต ไอ้ IF ไอ้ low carb ไอ้ carb cycling ไอ้สูตรการกินต่างๆอ่ะก็คือสามารถ สมัครและเรียนกับเขาได้เฮ้ยมันก็ดูน่าเชื่อถือไงคุณเข้าใจไหมว่าโปรไฟล์เขาเป็นด็อกเตอร์ มันก็น่าเชื่อถือเขาก็ให้ความรู้นะครับ เรื่องอาหารและโภชนาการเรื่องสูตรลดน้ำหนักต่างๆอันนี้คือยอมรับนะครับ ว่าคนเรานะครับ มันจะมีส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีไม่มีใครแย่หมดทุกคนนะครับเขาเป็นระดับด็อกเตอร์นี่ผมขอนับถือเขานะครับเขามาให้ความรู้นะครับ ดีมากเรื่องอาหารโภชนาการเรื่องสูตรวิธีการลดไขมันอะไรแบบนี้ดีนะครับยอมรับแต่เขาจะ ไลฟ์สไตล์เขาก็คือจะให้ความรู้ก็คือเชิงประมาณว่าออกกำลังกายไม่ต้องไปออกมากมาย ออกแค่10วันละ10นาทีพอแล้ว ซึ่งผมรู้จักหมอคนนี้มาประมาณ6-7 ปีแล้วรู้ แล้วก็เมื่อก่อนผมก็ติดตามเขานะครับก่อนหน้านั้นก็พอทีหลังก็มาเจอคอนเทนต์ที่เขาบอกว่าออกกำลังกาย มา10นาทีพอ ซึ่ง มันใช่ครับก็คือออกกำลังกายได้ซึ่งผมต้องอธิบายนะครับก็คือ พอผมได้ยินคำนี้ ผมก็หมดศรัทธาเลยผมไม่ติดตามนะครับผมอาจจะก็คือฟังคือมันทำให้เราแบบ ก็คือไม่อยากติดตามเขาเลยอ่ะเข้าใจไหมก็คือ มันดูแบบเฮ้ย ให้ออกกำลังกายก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก10นาทีแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่อง สารอาหารและโภชนาการเอานะครับไม่ต้องไม่อะไรมากมายคือนี่ก็คือคอนเทนต์เขาสไตล์เขาเป็นแบบนี้ซึ่งมันขัด คือ เขาอธิบายว่าเชิงว่าไม่ต้องไปเสียค่าองค์ประกอบอุปกรณ์ไม่ต้องไปเข้ายิมไหนจะเดินทางไปอีกจีปาถาอะไรก็คือไม่ให้ฝึกที่บ้านก็คือบอกว่าออกงั้นก็ก๊อกแก๊กแก๊กแบบนี้ซึ่งผมจะบอกนะครับว่า ถ้าเขามาให้ถ้ามีคนไหนนะครับมาให้ความรู้ลักษณะนี้นะก็คือไปเรียนรู้เรื่องโภชนาการเอาไม่ต้องไปออกกำลังกายมากมายก็ก๊อกแก๊กแก๊กเอาแบบนี้คุณต้องดูนะครับไอ้ถ้าลักษณะนี้นะมันเหมาะกับสำหรับคนที่กายภาพบำบัดแล้ว มันเหมาะกับสำหรับคนที่กายภาพบำบัดแล้วที่ชีวิตแบบว่าเดินแทบไม่ได้อะไรประมาณนั้นมันไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังเดินได้ยังแข็งแรงอยู่คุณฟังนะครับคนที่ยังเดินได้ยังแข็งแรงอยู่มัน จะไปใช้ไรจะใช้ประมาณนั้นไม่ได้ซึ่งมาให้ความรู้แบบนี้นะซึ่งผมบอกเลยว่าฟังนะครับ ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อนะครับก็คือการลดไขมันที่ยั่งยืนที่สุดนะครับ มันคือการสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่การแบบ cardio ก็ก๊อกแก๊กแก๊ก10 นาทีเลยนะไม่ใช่เพราะว่าการที่มีมวลกล้ามเนื้อนะครับระบบเผาผลาญนะครับมันก็จะดีขึ้นเหมือนมีคุณมีเตาเผา ก็คือไปในตัวเตาเผาคุณกินอะไรปุ๊บร่างกายคุณจะไวต่ออินซูลินนะมันเผา โคตรโคตรโคตรไวไม่ค่อยอ้วนนะคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะนะครับนี่ก็คือข้อดีนะครับดังนั้นการสร้างการลดไขมันที่ดีที่สุดนะครับ มันคือการสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่การ cardio เอาละการ cardio มันก็มีส่วนดีนะครับก็คือให้เลือดหมุนเวียนออกซิเจนหมุนเวียนระบบขับถ่ายดีขึ้นอะไรดีขึ้นมันก็เป็นเรื่องของสุขภาพซึ่งมันจะต้องมี2สิ่งนี้ร่วมกันนะครับทั้งสร้างกล้ามเนื้อและการ cardio มันจะต้องก็คือควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งเรามาถึงประเด็นครับว่าวิดพื้น100 ครั้ง30วันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งผมถามหน่อยครับว่า เขาทำคอนเทนต์เนี้ยคุณเคยเห็นเขาวิดพื้นไหม โปรไฟล์เขานะคุณเคยเห็นเขาออกกำลังกายไหม คือเขาจะเป็นสายวิ่ง เขาจะเป็นสายวิ่งผมเคยเจอเขานะครับที่สวนสาธารณะสวนหนึ่งนะครับเขาก็เป็นสายวิ่งเขาก็มาวิ่งเหมือนกับคนออกกำลังกายทั่วไปที่เอาวิ่งวิ่งก็คือเผาผลาญแคลอรี่อะไรประมาณนั้นแล้ววิ่งเพื่อสุขภาพอะไรประมาณนั้นเขาเป็นสาย cardio เขาก็ไม่ได้เชิงสาย cardio นะครับเขาไม่ได้เป็นสายที่ว่าจะมาสร้างกล้ามเนื้อจริงจังไม่ใช่นะครับ ซึ่งเรามาคุยถึงประเด็นหลักกันครับว่าวิดพื้น100 ครั้ง30วันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งก็คอนเทนต์แบบ ก็คือมันดูเฮ้ยมหัศจรรย์เลยวิดพื้น100วัน เฮ้ยหุ่นดีมีซิกแพคมันสวยขนาดนั้นเลยนะครับ มันก็เป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งครับที่ให้คนติดตามเขามันดูมหัศจรรย์นี่แล้วคนใหม่ก็พากันแชร์โอ้โหยอดแชร์ก็คือแล้วก็คือโปรไฟล์มันก็เพจมันก็เปิดการมองเห็นให้คนติดตามแล้วก็คนใหม่นะครับมันจะเป็นผ้าขาวนะครับไม่ต่างจากผ้าขาวอะไรที่ดีอะไรที่แบบดูวิเศษมหัศจรรย์มากกูเอาไว้ก่อนแหละทางลัดอะประมาณนี้เชิงทางลัดอะมันดูแล้วมันน่าเอ้ยแต่คนที่ว่าเขามีความรู้นะครับ มีความรู้เรื่องออกกำลังกายเขาก็จะปล่อยผ่านคอนเทนต์แบบนี้เขาเขียนไปต่อล้อต่อเถียงนะครับเพราะว่าโปรไฟล์เขาเป็นคนดังไงเป็นระดับด็อกเตอร์ไงอะ ก็เหมือนคอนเทนต์วิ่งยังไงให้มีซิกแพคไงนั่นแหละคุณเห็นไหมครับ ก็คือพอเป็นคนดังปุ๊บไอ้ คนที่ว่าเขามีความรู้เขาปล่อยผ่านขี้เกียจไปต่อล้อต่อเถียงขี้เกียจไปคอมเมนต์นะครับแต่ถ้าเป็นคนแบบ no name อย่างเราเราไปทำคอนเทนต์แบบนั้นนะแป๊บเดียวนั้นนะครับเดี๋ยวทัวร์ลงมาแล้วครับ การนำนะครับผมบอกเลย เขาก็เป็นคนดังไงเขาจะทำอะไรคนก็รู้สึกว่ามีความเกรงใจทั้งที่สิ่งนั้นนะมันไม่ใช่มันผิดนะครับ แล้วมาประเด็นกันครับวิดพื้น100ครั้ง30วันซึ่งผมต้องอธิบายนะครับว่า สำหรับคนที่แข็งแรงแล้วอย่างเช่นคริสเทเรียนะครับเขาวิดพื้นวันละ100ครั้งเขาแข็งแรงแบบคือเขาออกกำลังกายมาเป็น 20-30 ปีแล้วอะเขาแข็งแรงนะครับก็คือตอนเช้านะครับเขาจะตื่นเช้ามาแล้วก็คือวิดพื้น100ครั้ง เป็นเขาเรียกเป็นรูทีนนะครับเพื่อเผาไกลโคเจนนะครับ เผาไกลโคเจนเผาก็คือ ไขมันนะเผาไขมันก่อนนะเผาพลังงานสำรองไปก่อนนะครับเพื่อที่จะทานมื้อแรกตอนเที่ยงเพื่อที่จะ breakfast ตอนเที่ยงครับคริสเทเรียเขาจะเป็นลักษณะนี้ทุกเช้านะครับอ่ะเขาแข็งแรงนะก่อนแล้วมาดูนะครับก็คือ มันเป็นเรื่องปกติอ่ะมันเราทำอะไรซ้ำๆอ่ะมันเป็นเรื่องปกติกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงเขาทนทานแล้วตดไม่ทันหายเหม็นนะมันไม่ได้รู้สึกอะไรนะวิดพื้นแค่100ครั้งอ่ะ แล้วก็สำหรับ คนที่ออกกำลังกายแข็งแรงแล้วมันได้ คือหุ่นมันก็ตันแล้วมันก็ไม่ใหญ่กล้ามเนื้ออะไรมันไม่แต่สำหรับคนใหม่นะครับที่กำลังเพิ่งหัดวิดพื้นผมบอกเลยว่า วิดพื้นแค่20ครั้งนะครับก็วิดแทบไม่ไหวแล้ว ก็วิดแทบไม่ไหวแล้วแล้วพรุ่งนี้อ่ะผมบอกเลยว่าวิดไม่ได้แน่นอนครับสำหรับคนที่กำลังหัดวิดพื้นนะครับแล้วมันเป็นไม่ได้เหรอเอ้าวิดพื้นวันละ100ครั้ง30วันคนใหม่อ่ะมันวิดไม่ได้วิดได้แค่20ทีก็จบแล้วพรุ่งนี้นะครับ1วันที่1วันที่2วันพักอีก3วันนะ4วันนะเผลอๆไปวิดได้วันที่4วันที่5นะครับวิดอีกเที่ยวมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งเอาตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับถ้าคุณฝึกอย่างเช่นก็คือกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ compound exercise มันจะต้องพัก recovery ก็คือเท่าไหร่นะ2-3วันอ่ะไอ้48ถึง72ชั่วโมงนะครับแต่ผู้ฟังนะครับ3วันแต่คนใหม่มันก็พักไม่ได้ผมบอกเลยว่าคนใหม่นะ3วันเผลอๆยังไม่ฟื้นเลย ยังไม่ฟื้นตัวไม่ทันเลยเผลอๆวันที่4วันที่5วันที่6อ่ะ ซึ่งกล้ามอกจะฟื้นตัวทุกวันนะครับ ซึ่งเนี่ยครับคอนเทนต์ลักษณะนี้เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าแบบ คือ ผมบอกเลยว่าสำหรับคนใหม่เป็นผ้าขาวนะครับ ก็คือคนมีชื่อเสียงพูดอะไรก็จะเชื่อไงซึ่งบางทีอ่ะ คือผมบอกว่าเจ้าของคอนเทนต์เขารู้ทำไมเขาจะไม่รู้แหมเขาจะไม่รู้อะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้เขารู้แต่เขามาทำคอนเทนต์ลักษณะนี้บางทีมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณนะครับซึ่งนี่ผมออกมาพูดนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเป็นไปไม่ได้คนใหม่จะวิดพื้นทุกวันอ่ะวันละ100ครั้งมันไปไม่ได้วิดแค่20ครั้งอ่ะวันแรกวันที่2ก็เดี้ยงแล้ววิดไม่ได้แล้ว ก็ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับผมไม่ได้ทำธุรกิจนะครับแล้วคนที่ให้ความรู้เขาทำธุรกิจขายคอร์สคนละลดขายคอร์สลดน้ำหนักนะครับเรื่อง นี่ครับแล้วก็คุณดูนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ผมนะครับก็ train กันนะครับเอาเพื่อนใน Facebook เพื่อนในกลุ่มมา train ให้เห็นกันจริงๆให้เห็นจริงๆไม่ว่าจะกินอาหารเรื่องอาหารและโภชนาการและเรื่องท่าออกกำลังกายคุณเห็นหมดทุกอย่างนะครับคนคนหนึ่งที่ผม train แล้วก็มีผลลัพธ์ชัดเจนนะครับคุณจะเชื่อใครระหว่างก็คือผมไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ผมเป็นคนธรรมดาแต่ผมมีผลงานและก็ train ให้เห็นจริงๆกับคนที่เขาโปรไฟล์เขามีโปรไฟล์ดีนะครับเป็นระดับด็อกเตอร์แต่เขาทำธุรกิจเชิงพาณิชย์ คุณดูแล้วกันว่าคุณจะเชื่อผมหรือว่าเชื่อเขาแล้วกันก็แค่นี้นะครับผมมาออกให้ความรู้แค่นี้นะครับคุณก็ตัดสินใจเองนะครับผมไม่ได้ บังคับว่าคุณจะต้องเชื่อผมนะครับ ก็คือคุณตัดสินใจเองได้แค่นั้นแหละครับว่าอีกคนหนึ่งเขาทำธุรกิจกับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่มีผลงานเห็นชัดเจนคุณจะเชื่อใครครับ